สองคนสองคมเมื่อเมสซี่และโรนัลโดเขย่าหุ้นของโคคาโคล่าเรื่องราวเป็นยังไงครับ ไปฟังกัน ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่วันก่อนครับ ชื่อของลิโอเนลเมสซี่กลับมาเป็นกระแสบนโลกออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เพราะว่าผลงาน สอง แอสซิสต์ในรอบชิงชนะเลิศที่พาอินเตอร์ไมอามี่ต้นสังกัดคว้าแชมป์เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร แต่กลายเป็นบทสัมภาษณ์ที่เจ้าตัวไปให้สัมภาษณ์กับลูซูทีวีครับที่เจ้าตัวเปิดเผยเรื่องราวนอกสนามและจุดที่ถูกพูดถึงมากที่สุดกลับกลายเป็นคำตอบเกี่ยวกับเครื่องดื่มที่ชื่นชอบเมสซี่กล่าวว่าปกติผมดื่มไวน์นะแต่ถ้าไม่ได้ดื่มไวน์แบบเพียวๆเนี่ยผมจะชอบผสมกับสไปรท์มันออกฤทธิ์ได้เร็วดีมาสั้นๆแค่นี้ครับคำพูดดังกล่าวสร้างแรงสั่นสะเทือนในโลกธุรกิจและโลกออนไลน์ทันทีเมื่อมีรายงานว่าหุ้นของโคคาโคล่านะครับซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์สไปรท์ปรับตัวเพิ่มขึ้นราว สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับภายในช่วงเวลาไม่กี่วันหลังจากบทสัมภาษณ์นี้ถูกเผยแพร่ออกมาเหตุการณ์นี้ตอกย้ำถึงอิทธิพลในวงกว้างของลิโอเนลเมสซี่นะครับที่แม้เพียงการเอ่ยถึงเรื่องส่วนตัวเรื่องราวนอกสนามเล็กๆน้อยๆก็สามารถสร้างแรงกระเพื่อมทั้งในวงการกีฬาและธุรกิจได้อย่างชัดเจนจะว่าไปก็ทำให้นึกถึงเหตุการณ์เมื่อตอนยูโร สองพันยี่สิบ ของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับตอนนั้นก็เคยสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับโคคาโคล่าบริษัทเดียวกันหลังจากเจ้าตัวเนี่ยเลื่อนขวดน้ำอัดลมจากโต๊ะแถลงข่าวที่ตัวเองนั่งอยู่นะครับแล้วก็แนะนำให้ดื่มน้ำเปล่าแทนแล้วก็พูดภาษาสเปนิชสั้นๆว่า agua การกระทำของโรนัลโดครับส่งผลให้ราคาหุ้นของโคคาโคล่าร่วงจาก ห้าสิบหกจุดหนึ่งศูนย์ เหลือเพียง ห้าสิบห้าจุดสองสอง ดอลลาร์ นั่นทำให้มูลค่าตลาดหายไปกว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับตีเป็นเงินไทยเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะคิดครับประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน ล้านบาท ภายในเวลาอันรวดเร็วแป๊บเดียวเองนะครับไวน์แก้วโปรดของเมสซี่และน้ำเปล่าของโรนัลโดนี่คือเรื่องเล็กๆของสองซูเปอร์สตาร์ที่สร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับโลกนี้อย่างไม่น่าเชื่อ